機体の整備は
กันแคนนอนไม่กันแทงแน่เลย
皆さん頑張ってくださいね。
โอ้ไม่ใช่ว่ะ นอกเหนือความคาดหมาย จิมถือเร็วกัน แต่จริงด่านนี้มันถ้ามันจะให้สมศักดิ์ศรีจริงๆมันต้องได้เล่นตัว3ดาวดำสิวะไม่เป็นไรเผื่อรอบหน้าอาจจะโชคดีก็ได้ เปิดก่อนได้เปรียบ
戦闘継続に問題ありません。
อยู่ อันนี้โดเฮฟวี่ป่ะ ไม่ใช่โดปกติหมดเลยนี่ว่ะ
でも
อ้าวเอาโลกูโดนย่ำละ
モビルスーツの走行
ถอยครับพี่ <laughs> กูไม่รู้ด้วยนะ โอ้กูฟันล้มมั่วเลยทีนี้อะ โอเคขอบคุณมากที่ไม่ ถือโกรธกัน ถอยก่อนแล้ว มีคนโดนล้วง อ่ะ จิว
味方が敵モビルスーツを撃破。
สวยครับ อย่าลืมว่า
頼もしいですね。
ด่านนี้มันมีหุ่นแดง แต่หุ่นแดงในที่นี้ไม่ใช่ลุงรันนะครับลุงรันตามเรื่องแตกไปแล้ว กูกลายเป็นหุ่นผลิตจำนวนมาก โอเคแม่งมาละ เอาโอโลกูแตกไปแล้วเหรอ โอ้ชิบหายละ
モビルスーツ大破。
ข้างหลังครับพี่ <laughs> ไม่ผมเตือนแล้วนะโอ้โหแม่งไปพุ่งไปแบบ Jetstream Attack แต่
めげずに行きましょう。
ว่าไปลืมทักเรื่องนี้เลย นี่คือด่านที่หายไปโคตรสับศูนย์นานมากๆด้วย ต้องเก็บไว้นี่สินะเรา เฮ้ยแป๊บนึง มึงจะมาให้ไหนมึงจะมาไม่ไหนฮะ เหี้ยไปไม่ได้ชิบหายละ <laughs> เดี๋ยวขอนัดนึง โอเค <laughs> แวะหน่อยแวะแฟดมาเอ้า
味方が敵モビルスーツを撃破。
โอเค
頼もしいですね。
ชิบหายละชิบหายแล้วไม่น่าชักไอ้นี่มาเลยโอ้นึกว่า
戦闘継続に
<laughs> เร็วการใช้หมดแล้ว ปล่อยไก่เลยครู
中継地点を
เฮ้ย Jetstream Attack มา
でも
อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เหตุการณ์จำเป็นเหตุการณ์จำเป็น โอ้โหโดนแม่งคอ550เลยว่ะ ชีวิตจริงอยากได้อย่างนี้มั่ง
損傷増加。無理しないで。
อุ้ย เฮ้ยเอาโลขอแบบโหดมาในไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย อะไรเนียนเลยพี่เนียนเลยพี่เนียนเลยพี่เฮ้ยเดี๋ยว
もう持ちません。
ไม่ใช่อะไรปืนหมด
脱出してお願い。
ได้เวลา ไอหมอนี่มันใจเย็นวะ แล้วไงวะ แล้วไงวะฮะแล้วไงวะเฮ้ยไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
スーツを撃破。
ไม่มีใครเห็น
欲しいですね。
อ้าวเห็นแล้ว
逃げずに行きましょう。タマです。
攻撃が来ます。
เอาไปมารอบนี้ฝั่งสาวพามาดูไอ้นี่อีกแล้ววะหรือว่าตามเนื้อเรื่องอะ ไม่ให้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  อยากเข้ามาก็มา
味方機が撃墜。
เอาชิบหายแล้ว การแทงไม่การแทงนั่นกูแตกไปแล้วครับ อุ้ยมุมลักไก่คนนี่ว่ะ รอก่อนรอก่อน แม่งมาใกล้ๆละ
制圧確認。いい感じです。
โอ้
味方機が撃墜。
แย่ละ แย่ละเราโดนล้อมแต่เดี๋ยวก่อน ปล่อยแม่งโดนล้อมไปกูเอาไอ้นี่แทน เอ้ยชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ยสามดาวดาวก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้เป็นละ <laughs>
めげずに行きましょう。
เราควรจะหยุดกูก่อนใช่ไหม กูเห็นกันแทงแม่งไอ้นี่โคตรๆอ่ะกูช่วยแล้วกูช่วยแล้วอ่ะ เฮ้ย เชี่ยไม่โดนชิบหาย
戦闘継続に問題ありません。
เอา ล้มเออ ฝากให้กูด้วยฝากให้กูด้วยฝากให้กูด้วยกันแทงคุงข้างบนกันแทงคุงกันแทงคุงเออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยกันแทงมันจะไปต่อยกับเขาแล้วอะ ไม่ให้ไอ้ไม่ให้ไม่ให้ เฮ้ย เฮ้ย
頼もしいです。味方機が撃墜。
เอาไปมาฝั่งคุณเสียเปรียบเฉย เอ้ยอย่ามองอย่ามองอย่ารู้ดีดิวะ อย่ามอง
作戦残り時間。
อย่ามองรู้ดีดิวะ
めげずに行きましょう。
ไม่เกิดตรงนี้แล้วจะเกิดตอนไหนครับ ปัญหาคือเอาใครดีวะ มึงนั่นแหละ <laughs> มึงนั่นแหละกูไม่เอาใครหรอก เดี๋ยวก่อนใครแม่งอ้อมไปตรงนู้นวะ ไปอยู่ ไปอยู่ ชิปหายไม่มีผลช่วยด้วยครับ
損傷
เดี๋ยวลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมาเร็ว
味方が敵モビルスーツを撃破。
เออ มึงทุ่มสุดตัวมาก
頼もしいです。
เพราะฉะนั้นมึงตายซะ เอาชิบหายไปรถ เอา ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังกันแคนนอนครับกันแคนนอน
めげずに行きましょう。ターマです。味方が敵モビルスーツを撃破。
ชิบหายไม่โดน
頼もしいですね。上昇警備。
โอ้ โอ้ย
戦闘継続に問題ありません。
โอเคโอเค เออได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวต้องแข่งให้ละ เออนั่นแหละ ที่เหลือตึงไว้ตึงไว้ไม่เข้ามาแล้วไม่เข้ามาละ
無理しないで。
อะไรฮะอะไรฮะ ตามเรื่องพวกมึงต้องแพ้สามดาวดำเอ๋ย ซ้ำเลยซ้ำเลย แย่ว่ะ <laughs> อยาก
私たちの勝利ですよ。
รู้สึกอยู่ดีๆอยากขับหุ่นใน Operation V แล้วว่ะ พยายามกันให้ทุกอย่างนะ แต่รอบหน้าขอภาวนาให้ได้เล่นสาวดาวดำเฮ้ยมาแล้วว่ะได้สมพรปากเลยโหชุดอย่างนี้ไม่มีเป็นตัวอื่น ได้นอกจากสามดาวดำ ได้เวลา Jetstream Attack แล้ว
オルテガ、マッシュ、ジェットストリームアタックをかけるぞ。
作戦スタートです。
คราวนี้ก็เท่ากับว่า มารู้ในการเล่นด่านนี้แล้ว ใครก็เล่นโหกันดง gundam กันแคนนอน เล่นด่านอื่นก็ได้เดี๋ยวก็ได้โผล่อีก แต่นี่คือด่านโชว์ของ3ดาวดำเลย
中継地点を奪われました。
แล้วก็เหมือนเดิมเราต้องโถมเข้าไป
まだやりようはあります。
เฮ้ยเปิดมาก็เอาแล้ววะ โดนปะไม่โดน เดี๋ยวขึ้นอุ้ย ไม่เป็นไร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  ได้จู ไม่โดนวะ เฮ้ยใครฟันกูใครฟันกูเดี๋ยวใจเย็นนะไม่รู้ด้วยว่าใครแม่งเป็นตัวอะไร โอ๊ย
戦闘継続に問題ありません。
ถอย แม่งแอบมีคนแอบเนียนไปข้างบนแต่รอก่อน ช้าก่อนวัยรุ่น เฮียมันก่อกูมันหนาแน่นมาก ไม่มองหลังไม่มองหลังอ้าว ชิบหาย โอเคตายหมด
味方が敵モビルスーツを撃破。
ดีดีดี แฟลช
味方機が撃墜。
เฮ้ย รอก่อนลอยก่อนลอยก่อนยังไม่โดนถอยก่อนแล้วกัน
損傷増加。
โอ้ติดขอบ
無理しない。味方が敵モビル中継地点を奪われました。でもまだやりようはあります。
เราอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ ยิง เอา ระเบิดติดตัวเองเฉย
モビルスーツの損
เฮ้ยมาแล้ว Jetstream Attack Jetstream Attack เอาโอ้โห
出しました。
Jetstream Attack เอาไม่ตายแล้วกูทำ <laughs> เพื่อตัวเอง เดี๋ยวก่อน
めげずに行きましょう。
เดี๋ยวก่อน มึงเป็นใครฮะเฮ้ยไม่ทัน
味方が敵モビルスーツを撃破。
3 2 1
頼もしいですね。
แย่ละแม่งอยู่ข้างใน เฮ้ยไม่โดน
味方機が撃墜。
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
拠点に爆弾が仕掛けられました。味方機が撃墜。敵兵の動きも見逃さない。さすがです。
ได้ละ เฮียแม่งลักไก่แอบมาอย่าให้กูรู้นะเป็นใครแม่งมาแอบวางระเบิดอะ
拠点の爆弾撤去を確認。
อ่ะเรียบร้อย ปกติไอ้บทการวางระเบิดอย่างนี้มันต้องอยู่ฝั่ง <laughs> มันต้องอยู่ฝั่งซีออนไม่ใช่หรอวะไม่ใช่สหพันธ์
巻き込まれないよう危険エリアから離脱してください。
คุณพี่มีฐานคืนเหรอครับ อ่ะ
後方部隊からの支援砲撃が来ます。味方機が、味方、砲撃終了です。支援砲撃の効果はかなりのものです。この勢いに乗りましょう。
ไม่มาแอบวางระเบิดเนียนเลยนะ เดี๋ยวก่อนกูเช็คก่อนใครแอบจะมาไหม ไม่มี อย่างน้อยเอาข้อหนึ่งคืนก็ยังดี
中継地点の制圧
โอ้3ดาวดำกูไม่ได้โชว์เลย
いい感じですよ。
แม่งมัวแต่มานั่งแก วางระเบิดอุ๊ยนั่นไง ถอยก่อน จะยิงกูจะไม่ยิงไม่ยิง ไม่สตันเลยพุ่งไปแล้วกัน เฮ้ย ไม่เป็นไร ฟันด้วยครับเอา
モビルスーツを撃破。
ลงโทษเอา เฉย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เจสตรีมแอทเอา
味方が
เจสตรีมแอทแท็ก
撃破。
อะไรอย่ามาลักอย่ามาเนียนจะมาต่อยกูฮะ เอาบวกสิครับบวกสิครับ
中継地点を奪われました。
เฮ้ยหมุนโตโช เฮ้ยเหี้ยแม่งต่อยกูไอ้สัตว์มันสัตว์หลบพ้นละ
やりようはあります。
เอาแล้ว เดี๋ยวนะแล้วโดนเพื่อนกูไปยึดฐานเฉยเลย ถอย
中継地点の制
เจ็ตสตรีมแอทแท็กไงโง่เอาแม่งเอาฐานอีก
撃破です。味方が敵モビルスーツ
เหมือน รอบนี้พี่เขาจะจริงจังกับการยึดฐานมากนะแล้วกับว่าเล่นเรตติ้ง
戦況は拮抗状態です。最後に勝つのは私たち。
ไม่ถึงว่ะ ถอยมาพี่ถอยมาถอยมา แฟลช
やったー！敵撃破です。味方機が撃墜。
สรุปยึดฐานได้สำเร็จใช่ไหมแล้วแต่พวกพี่สบายใจกันเลย ตบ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  ตบสักทีตบสักที เอาใครก่อนดีวะ เอาซ้ายเลยก็ได้หรือขวาก็ดี แย่ว่ะ
味方機が撃墜。
นี่เอาฟันยิงไม่โดนอีก
撃破。
หอย
頼もしいですね。
แล้วกูหายไปไหนแล้ววะ
攻撃支援が来ます。
ตายแล้วแน่
前が危険エリアの
อะไรอะไรเฮ้ยหลัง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 
無理しないで。後方部隊からの支援砲撃が来ます。攻撃終了です。支援砲撃の作戦残り時間2分です。
เอา ช่วยด้วยกูโดนเพื่อนฆ่า กูโดนเพื่อนกูจะโดนเพื่อนฆ่าตัวเอง ถอยไม่ทันแล้วครับ <laughs> เฮ้ยมาว่ะ ฟัด เอา กูจะโดนเพื่อนฆ่าไหมก็เอาโมโลฆ่าแล้วเอาสักอย่างนึงอะ
めげずに行きましょう。
อย่างน้อยขอล่อหน่อย
生です。後方部隊からの支援砲撃。
สบายใจกันเลยนะพวกมึงสบายใจกันเลยนะ อ่ะ
作戦残り時間1
สุดท้าย
分ですが、最後まで希望はあります。
แล้ว ไอ้กูมึงจะอ้อมไปทำห่าแล้วว่าเขาออกกันหมดละ งี้แหละผู้การเราไม่ได้ขับแล้ว
味方が敵モビルスーツを撃破。
โอ้โหสุดยอดนะครับแม่งเคาน์เตอร์ติดด้วยทั้งที่กูฟันไปเป็นชาติละ
戦闘継続に問題ありません。
โอเคกูแม่งอ้อมอย่างน้อยอ้อมแล้วแม่ง ทำสำเร็จก็ยังดี อ่ะตัน ฟาดเอ้า พี่มาทำไม พี่มาทำไมพี่มาทำไมฮะ
味方が敵モビルスーツを撃破。
เดี๋ยวเอ้ยอย่าไม่จะบอกบีด จะไปให้เนี่ย
味方機が撃墜。
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันมามอบแล้ว เจสตรีมแอ็ทแท็ค ฟาดเข้าไป
私たちの勝利ですよ。イエーイ。
ตอนนี้แม่งเละเทะดีว่ะ แม่งแบบยอมใจจริงไอ้ใครไม่รู้แม่งแอบลงทุนมาวางระเบิดในบ้านเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใครโอ้โหแล้วแม่งจับกูมาเจออามูโร่ด้วยแม่งโคตรยุติธรรมอย่างน้อย3ดาวดำได้แก้กรรมรอบนี้ก็ยังดี
今回の戦闘報酬です。